อุ้ย มี อุ้ย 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 มีแล้ว มี อุ้ย มี นี่ อ้วนเลยนะครับ พอกินปลาหมอไหม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดักกบ นี่ 10 ลูก กับก็ไม่ค่อยดีผุพังหมด เหยื่อก็เป็นปลาหมอนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะดักเข้าไหม แป๊บไปรอชมกัน นี่ครับ มีกบโดดลงตรงนี้ เดี๋ยวผมดักเลยนะครับ ดักง่ายๆอย่างนี้แหละ ไป เดี๋ยวรอชมกัน ผมมีสูตรลับด้วยนะครับ แล้วผมบอกว่ามันเป็นอะไร นี่นะครับ โฟม ดักกบต้องมี ใส่ไปเลยสองอัน แล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัว นี่นะครับ ใส่ตัวเดียวพอ เอ้ย สองตัวดีกว่า <laughs> กันไว้
หายเต็มอยู่ ดักอะไรนะ ดักกบนะ
โอ้ย พอแล้ว อย่าให้มันตกเลย นี่ครับ ประมาณนี้ ดักอะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ ขอแค่ปลามันดิ้นก็พอแล้ว แล้วก็หาหญ้าปิดๆหน่อย นี่แหละ ตรงนี้แหละที่มันโดด เดี๋ยวอาจจะคืนนี้อาจจะพามายาม หรือไม่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าทีเดียวนะครับ ไป ผมใส่ให้ดูแค่หลังเดียวนะ เดี๋ยวผมจะไล่ใส่ไปละ ไปครับ ฝากติดตามด้วย มืดซะก่อน ดักไม่หมด ดักได้แปดอันเอง เหลือประมาณสองตัว ไป เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะเป็นยังไง สวัสดียามเช้าครับ วันนี้จะมายามรอบกบ โอ้โห ฝนกระหน่ำมาเมื่อคืนไม่จักไงละ มาดูหลังแรกสิ ติดไหม ยังอยู่ไม่รอบอะหรือว่าโดนเขาลักไปแล้ว ยังอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าติดไหม แต่น้ำขุ่นๆ น้ำขุ่นๆ อุ้ย มีนะครับ มี นี่ อุ้ย อุ้ย หลังแรกก็โดนเลย นี่นะครับ ตัวสวย ไปแล้วผมเก็บก่อน มาครับ ลูกที่สอง แทบจะจมน้ำเลยนะครับ เป็นยังไงเนาะ มีตัวไหมเนาะ อุ้ย มี อุ้ย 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 มีครับ ไม่พลาด ไม่พลาด ลูกที่สองก็ไม่พลาด มีแต้ม มีแต้ม ตัวสวยๆเลยนะครับ กบ ไปครับ แล้วผมเก็บก่อน มาครับ อันนี้ลูกที่สาม จะเป็นยังไง โอ้ ฝนตกทั้งคืน เกือบท่วมแงบกบ มีตัวไหม แต่เหมือนว่าน้ำขุ่นๆ หรือว่าน้ำไอ้นี่ มีไหม เงียบๆ ไม่น่ามี ไม่มีนะครับ หลังนี้แห้ว ปลาหมอก็เหลือ แล้วปล่อยนะครับ ปล่อยเลยปลาหมอ ปล่อยแล้ว นี่ครับสูตรเด็ด ต้องมีโฟม ดักกบอะ แป๊บแล้วเก็บ มาครับ ไปชมอีกหลังหนึ่ง บนใต้ซุ้ม อึ๊บ โอ้ย มีตัวไหม โอ้ย ลงยาก โอ้ เงียบนะครับ อุ้ย มี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันออก เดี๋ยวมันออก นี่ <laughs> มีนะครับ อ๋อ ไปครับ ได้เก็บก่อน มาครับ อีกหลังหนึ่ง หลังที่ห้า เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ รองเท้าเหรอเว้ย ลื่น มีตัวไหม ทำไมเงียบๆ อุ้ย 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 มี อุ้ย มีนะครับ อุ้ย ตัวใหญ่ โอ้โห ตัวเดียว เอาครับ หลังละตัว ไปครับ ได้เก็บก่อนนะครับ หลังนี้อีกหลังนึง โอ้ย พะรุงพะรัง อาจจะเงียบนะครับหลังเนี้ย เพราะว่ามันเป็นรอบกลม ผมไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ โอ้ เงียบไหม จะเงียบไหม เงียบนะครับ เงียบ รอบกลมมันเหมือนจะไม่ค่อยเข้า ไม่รู้เป็นไร หรือว่าอยู่ที่ผมก็ไม่รู้ ไป เดี๋ยวไปชมหลังอื่นต่อ อีกลูกหนึ่งนะครับ ไป รอบกลม ผมก็ว่าไม่น่าจะติดแล้วรอบกลม นั่นไง ไม่ติดนะครับ น่าจะเป็นรอยปูเข้ามากิน ไป ได้เก็บก่อน นะครับ เดี๋ยวไปชมอีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ลูกที่รีวิวให้หลังแรกอะ จะเป็นยังไง น่าจะเงียบหรือเปล่า แต่ทำไมน้ำขุ่นๆ อุ้ย มีตัว มีนะครับ มีนะครับ นะ หลังสุดท้ายก็มีตัว นี่ <laughs> คนอ้วนเลยนะครับ พอกินปลาหมอไป <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวไปชมผลงานกัน นี่นะครับ กบผลงาน จะเป็นยังไง นี่ กี่ตัวไม่รู้นะครับ เห็นไหม สอง สี่ ห้า หกตัวนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ผลงานรวม <laughs> พอได้กิน ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ ไอ้พวกนี้กลมๆเนี่ยมันไม่ค่อยเข้านะครับ มันจะเข้าแต่อย่างงู้น ไปครับ ฝากติดตามด้วย น้ำเป็นทะเลเลย โอ้โห น้ำไม่มีลด มีแต่จะเพิ่ม ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ